สั้นยับไปเลย
การจัดโครงการในครั้งนี้ ท่านได้อะไรจากโครงการนี้บ้างครับ
การจัดโครงการครั้งนี้คิดว่าได้ความรู้
ไม่ได้ยินครับ
เปิดเปิดเสียงนิดเปิดเสียง
ค่ะ คิดว่าได้ได้ความรู้เยอะนะคะแล้วความรู้นี้จะได้เอาไปบอกเพื่อนๆเท่าที่เราได้เรียนรู้มาค่ะ
ดึงแมส ดึงแมสลงมาข้างดึงแมสลงมาข้าง
ก็ขอขอบคุณวิทยากร ที่นี้ด้วยค่ะขอบคุณ
โอ้โห คนต่อไปครับ
ครับ
เป็นอะไรไม่รู้
การจัดโครงการครั้งนี้ถามว่าพี่น้องชาวบ้านบางคน ไม่รู้ คิดว่าร้อยละแปดสิบที่ไม่รู้ บางคนรู้แค่พื้นฐานเขามาทำให้ดู แต่ไม่รู้ว่าการทำ ซี พี อาร์ ตัวนี้คือถามว่าทำไปแล้วจะจะได้ผลเสียหรือว่าผลดีกลับคืนมา กับคนที่ว่าเราทำให้ โทษ บางคนว่าทำไปปุ๊บ คนที่ว่าจะตายอยู่แล้วกับตายพ้นเลย เพราะว่าไม่รู้เรื่องอ่ะ ไม่รู้เรื่องหลักสูตร ทำแค่งูงูปลาปลา ถ้าบ้านเราแบบบ้านเราพูดก็คืองูงูปลาปลา แต่พอวิทยากรมาสอนทฤษฎีวันนี้คือการทำแบบนู้นแบบนี้คือถามว่าชาวบ้านรู้เรื่องไหม รู้เรื่องได้รายละเอียดเพิ่มขึ้น จากที่ว่ารู้แค่เจ็ดสิบแปดสิบแต่วันนี้คือให้ร้อยยี่เลย ครับ
โอ้ตอบดีมากครับ เดี๋ยวยังมีอีกข้อหนึ่งนะครับ อ่าคำถามต่อไปนะครับ ในการเข้าร่วมอบรมโครงการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในครั้งนี้ ท่านสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในด้านใดบ้างครับ
คือผมคือเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าเคสตรงนี้ทางหมู่หนึ่งตำบลสะกอมทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ป้อมชรบด้านหน้าครับผม และเคสตัวนี้ถามว่าได้รองรับพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาบนท้องถนน บางทีรถของพี่น้องที่ผ่านเส้นทางได้ประสบอุบัติเหตุ กว่าที่เราจะโทรฉุกเฉินมาได้ ระยะเวลาตรงนั้นกินไปเท่าไหร่ แต่เสี้ยววินาทีที่พี่น้องที่ได้ผ่านเส้นทางตัวนี้ประสบอุบัติเหตุเราได้ช่วยเหลือทัน เพราะว่าที่นี่ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งทีมงานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชรบเขาอยู่เต็มสเต็ป คือสามารถช่วยเหลือพี่น้องบนถนนได้ เต็มเลยครับผม ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอาสักครู่ครับ คำถามนะครับ จากการเข้าอบรมในโครงการการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ท่านสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในด้านใดบ้างครับ
ค่ะคิดว่าความรู้นี้จะได้ช่วย ช่วยผู้คนเยอะค่ะเพราะปกติ เวลาตัวเองเป็นอปพรอยู่ด้วยค่ะแล้วก็ อยู่เวรเจ็ดวันอันตรายทุกทุกทุกปีค่ะถ้าเกิดอุบัติเหตุคิดว่าจะ ได้ช่วยเหลือเขาคนนั้นผู้นั้นที่ประสบอุบัติเหตุ ค่ะขอขอบคุณ
เอาครับปรบมือดังๆด้วยครับอืม เอาต่อไปนะครับ วิทยากรมาวันนี้นะครับ ได้มาให้ความรู้ชาวบ้านเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลการ ซี พี อาร์ การห้ามเลือดนะครับ มีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ คือชาวบ้านที่นี่นะคะจะให้ความร่วมมือดีมากเลยนะคะ เราสามารถถ่ายทอดในสิ่งที่เรารู้ได้เพื่อนำไปช่วยคนอื่นที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ เช่นการดามแขน การ ห้ามเลือดนะคะ จะทำให้คนคนนั้นนะคะที่ประสบอุบัติเหตุหรืออะไรแบบนี้ค่ะ จะได้ จะได้มีความเสี่ยง ต่อชีวิตต่อร่างกายของเขาน้อยลงนะคะ ด้วยมือของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือด้วยครับ